สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาผัดวุ้นเส้นนะคะ ใส่หน่อไม้นะ เราจะตำพริกกับกระเทียมนะคะ ผัดกับน้ำมันให้หอมนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปผัดให้สุกนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่วุ้นเส้นนะคะ ไปผัดให้สุกพอประมาณนะคะ ให้มันเข้ากับไข่นะคะ แล้วเราจากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องด้วยซอสนะคะ ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็รสดีนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะปรุงตามชอบเลยเนาะ จะใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อยนะคะ พริกไทยขาว พริกไทยดำก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะผัดเครื่องให้เข้ากับเส้นนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ เราจะชิมรสชาติได้เลยตอนนี้ก็ได้นะคะ รสชาติตามต้องการเนาะ จากนั้นเราก็จะใส่หน่อไม้ต้มลงไปนะคะ หน่อไม้ต้มที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราซื้อสำเร็จนะคะ เราซื้อจากร้านไทยมาเนาะ จากนั้นเราก็จะผัดให้หน่อไม้กับเส้นเนี่ยค่ะ ให้เข้าเครื่องนะคะ ให้สุกนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นเขาก็จะเหนียวๆนุ่มๆนะคะ ไม่เละนะ เวลาแช่แช่เส้นวุ้นเส้นเนี่ยค่ะ เราแช่ด้วยน้ำเย็นนะคะ อย่าแช่ด้วยน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนนะ ต้องแช่ด้วยน้ำเย็น เส้นเขาจะเหนียวนุ่มนะคะ จากนั้นเราผัดให้สุกแล้วเราก็เติม ผักกุยช่ายลงไปนะคะ ผักกุยช่ายนะ ใครจะใส่ต้นหอมก็ได้นะคะ ตามชอบเลย